สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญอาจารย์ฝั้นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพรเป็นเหรียญรุ่น 5 เนื้อทองแดงรมดำจังหวัดสกลนครมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง พื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับ จุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นตรงกลางนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณด้านหน้าจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับพื้นตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมานะครับเป็นเส้นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงริมฝีปากท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะอาจจะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับจะต้องคมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับคู่นะครับผมติดขอบลวดด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะติดขอบลวดด้านในนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมานะครับเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะแต่ด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนากว่านะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับผอมนะครับเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดที่ใหญ่กว่านะครับเบอร์นูนขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นใบหูด้านในนะครับผมจะมีเส้นลวดแตกนะครับเป็นแนวตรงอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นใบหูด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวตรงนะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่5ในการพิจารณาของผมนะครับจะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณตรงใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดนะครับลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมอักขระตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมตรงตัวยอยักษ์เนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมตรงตัวยอยักษ์นะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดสั้นๆนะครับแต่คมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงตัวไม้โทนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับผมแต่คมชัดขึ้นมาเลยนะครับผมบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงตัวไม้โทตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับแตกคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระมุมตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับเล็กๆนะครับยื่นขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดคมเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมยื่นออกไปเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมขอบลวดนะครับด้านนอกเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะพื้นนะครับมุมตรงกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะอันนี้ก็คือมุมนะครับอักขระนะครับมุมตรงกลางนะเห็นไหมครับเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหลังนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนลักษณะของด้านข้างเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นอาจารย์ฝั้นรุ่น5นะครับผมถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะมูลค่าเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตัวตัดนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมเพราะเหรียญเนี่ยผ่านการใช้งานมันนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผม ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับ เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับ ตรงมุมฝั่งขวานะการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ